ยินดีต้อนรับสู่ Saim Force ช่องที่อุทิศให้กับการสำรวจอากาศยานที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน และเปิดเผยเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักอย่างลึกซึ้งกับตำนาน A4 เครื่องบินเจ็ตที่กำหนดยุคสมัยของการบินทหาร และยังคงมีตำแหน่งพิเศษในใจของนักบินและผู้ที่หลงใหลในอากาศยาน เครื่องบินลำเล็กทรงพลังและอเนกประสงค์ลำนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าขนาดไม่ใช่ตัวตัดสินคุณค่าเสมอไป เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ความเป็นเลิศด้านวิศวกรรมสมรรถนะการรบและมรดกตกทอดทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในอากาศยานที่น่าหลงใหลที่สุดที่เคยถูกสร้างขึ้นมา A4 ถูกออกแบบขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ 1950 โดยบริษัท Douglas Aircraft เพื่อเป็นเครื่องบินโจมตีเบาสำหรับกองทัพเรือและนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา ในยุคนั้นเครื่องบินเจ็ตมีแนวโน้มที่จะมีขนาดใหญ่ ซับซ้อนและราคาแพงมากขึ้นแต่แนวคิดของ A4 แตกต่างออกไปนักออกแบบระดับตำนานเอ็ดไฮมันยืนยันที่จะสร้างเครื่องบินที่เล็ก เรียบง่ายและราคาย่อมเยาแต่ยังทรงพลังพอที่จะทำภารกิจรบในแนวหน้าได้ ผลลัพธ์นั้นเกินคาดเครื่องบิน A4 มีน้ำหนักเพียงครึ่งหนึ่งของที่กองทัพเรือต้องการ แต่กลับมีสมรรถนะและความน่าเชื่อถือที่ยอดเยี่ยม สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ A4 คือขนาดของมันมีความยาวเพียง 40 ฟุต ปีกกว้างประมาณ 27 ฟุตทำให้ใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้อย่างคล่องตัว ขนาดเล็กขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องมีปีกพับเหมือนเครื่องบินลำอื่นๆ ซึ่งช่วยลดน้ำหนักเพิ่มความแข็งแรง และทำให้ซ่อมบำรุงง่ายขึ้นถึงจะเล็กแต่ A4 สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายทั้งระเบิดจรวดขีปนาวุธและแม้กระทั่งอาวุธนิวเคลียร์ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ยืดหยุ่นและทรงพลัง หัวใจของ A4 คือเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต1เครื่อง รุ่นแรกใช้ไร J65 และรุ่นต่อมาใช้ Pratt & Whitney J52 สามารถทำความเร็วได้มากกว่า 670 ไมล์ต่อชั่วโมง และมีรัศมีการรบประมาณ 800 ไมล์ถึงแม้จะไม่ใช่เจ็ตที่เร็วที่สุด หรือมีอาวุธหนักที่สุด แต่มันก็เชื่อถือได้คล่องตัวและโจมตีได้อย่างแม่นยำความเบาของโครงสร้างยังทำให้มันพลิ้วไหวมาก นักบินถึงกับตั้งฉายาว่า Hyman's Hot Rod A4 เข้าประจำการกับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ในปี 1956 และกลายเป็นกำลังหลักในหลายสมรภูมิ โดยเฉพาะในสงครามเวียดนาม Skyhawk มีบทบาทสำคัญในภารกิจโจมตีภาคพื้น นักบินชื่นชมในความคล่องตัวและความอึดทน ขณะที่ศัตรูก็ยำเกรงในความแม่นยำและความต่อเนื่องของมัน A4 บินปฏิบัติภารกิจหลายพันครั้งในเวียดนาม ทิ้งทั้งระเบิดธรรมดาและอาวุธนำวิถี มักบินต่ำและเร็วผ่านแนวป้องกันหนาแน่น ถึงจะเสียหายไปหลายลำแต่ผลงานในสนามรบพิสูจน์ให้เห็นถึงคุณค่าของมัน ความยืดหยุ่นคือจุดเด่นอีกอย่าง A4 ถูกพัฒนาเรื่อยๆ ทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์อาวุธและเครื่องยนต์นอกจากโจมตีแล้วยังถูกใช้เป็นเครื่องฝึกเครื่องลากเป้าเครื่องสำหรับฝึกลงเรือบรรทุกเครื่องบิน และแม้กระทั่งในบทบาทเครื่องบินข้าศึกจำลอง ทีม Blue Angel ของกองทัพเรือก็เคยใช้ A4 ระหว่างปี 1974 ถึง 1986 แสดงโชว์ทางอากาศที่ตื่นตาตื่นใจ ด้วยขนาดเล็กและความคล่องตัวทำให้เหมาะสมกับการบินฟอร์เมชันแน่น ๆ และการเคลื่อนไหวรวดเร็ว ในระดับนานาชาติ A-4 ได้ถูกส่งออกไปใช้งานในหลายประเทศ อิสราเอล อาร์เจนตินา สิงคโปร์ และนิวซีแลนด์ต่างก็ใช้ Skyhawk อย่างกว้างขวาง ในอิสราเอล A-4 มีบทบาทสำคัญในสงครามตะวันออกกลาง รวมถึงสงครามยมคิปปูร์ ปี 1973 ส่วนในอาร์เจนตินา A-4 มีชื่อเสียงในสงครามฟอล์กแลนด์ ปี 1982 นักบินอาร์เจนตินาบินโจมตีเรือรบอังกฤษอย่างกล้าหาญ ถึงแม้จะสูญเสียจำนวนมาก แต่ความกล้าหาญของพวกเขาก็กลายเป็นตำนาน อายุการใช้งานของ A-4 ยาวนานเกินคาดเครื่องบินจากทศวรรษ 1950 ส่วนใหญ่ปลดประจำการไปนานแล้วแต่ A-4 ยังคงรับใช้จนถึงศตวรรษที่ 21 บางประเทศยังใช้รุ่นที่อัปเกรดด้วยอิเล็กทรอนิกส์และระบบเรดาร์ใหม่ๆ กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเองก็ยังใช้ A-4 เป็นเครื่องฝึกและจำลองศัตรูหลายสิบปีหลังจากเลิกใช้ในแนวหน้า แสดงให้เห็นว่ามันถูกออกแบบได้ดีแค่ไหน จุดแข็งอีกอย่างคือความง่ายในการบำรุงรักษา โครงสร้างเรียบง่ายระบบไม่ซับซ้อนทำให้ซ่อมแซมได้รวดเร็วภายใต้สภาพการรบที่ยากลำบาก ห้องนักบินก็ถูกออกแบบมาอย่างดี นักบินมีทัศนวิสัยชัดเจนจากหลังคาใส และการควบคุมใช้ง่ายรุ่นต่อมาเพิ่มอุปกรณ์ล้ำสมัยเช่นจอ HUD และอาวุธนำวิถีความก้าวหน้าเหล่านี้ช่วยให้ A-4 ปรับตัวตามยุคสมัยได้อย่างยาวนาน ในเชิงยุทธวิธี A-4 แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินที่เล็กและไม่แพงก็สามารถสร้างผลลัพธ์ใหญ่ได้ แม้เครื่องบินขนาดใหญ่กว่าอย่าง F-4 Phantom หรือ F-15 จะโดดเด่นในข่าวแต่ A-4 ก็ทำงานเงียบๆ และมีประสิทธิภาพสูงความคุ้มค่าและความสามารถรอบด้านทำให้หลายประเทศเลือกใช้อย่างภาคภูมิใจ เมื่อมองย้อนกลับไป A-4 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรแต่ยังเป็นเรื่องราวของผู้คนนักบินที่เสี่ยงชีวิตในสนามรบช่างเครื่องที่ทุ่มเทให้มันบินได้ และแฟนการบินที่หลงใหลในรูปลักษณ์และประวัติศาสตร์ของมัน บน Saim Force เรามองว่าเรื่องราวเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้อากาศยานอย่าง A-4 มีชีวิตชีวา Skyhawk จะถูกจดจำตลอดไปในฐานะหนึ่งในเครื่องบินโจมตีเบาที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ ความเรียบง่ายความเชื่อถือได้และความคุ้มค่าทำให้มันกลายเป็นต้นแบบให้กับเครื่องบินรุ่นต่อๆมาแม้ในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย A-4 ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งการออกแบบที่ชาญฉลาด นี่คือการเดินทางอันน่าทึ่งของ A-4 จากกระดาษวาดแบบของเอ็ดไฮมันสู่ดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบิน จากท้องฟ้าเวียดนามสู่สมรภูมิฟอล์กแลนด์ จากความภาคภูมิใจของ Blue Angel สู่การเป็นเครื่องฝึกนักบินรุ่นใหม่ A4 ได้ฝากร่องรอยไว้ทุกที่ที่มันบิน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับเราในการสำรวจรายละเอียดของ A4 หากคุณชื่นชอบการเรียนรู้เรื่องราวของเครื่องบินตำนาน และอยากฟังเรื่องราวเชิงลึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การบินมากขึ้น อย่าลืมติดตาม Saim Force ที่ซึ่งอดีตปัจจุบันและอนาคตของการบินมาบรรจบกัน V.